เขาเอ่ยคำว่าหย่ากับฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนหัวใจฉันแตกเป็นเสียงและฉันเลือกเดินจากไป2 ปีผ่านไป ฉันคิดว่าทุกอย่างจบแล้ว แต่วันหนึ่ง ในร้านกาแฟเงียบๆกลางฝนพรำ ฉันได้เจอเขาอีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่ได้พูดคำว่าหย่า แต่เขาขอให้ฉันกลับไป ก่อนที่ฉันจะตอบ โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น ชื่อบนหน้าจอทำให้ลมหายใจฉันหยุดลง ความรักที่เคยทำร้าย ควรให้โอกาสอีกครั้งหรือไม่ หรือบางการจากลา คือทางรอดเดียวของหัวใจ เรื่องราวนี้ จะทำให้คุณตั้งคำถามกับความรัก จนถึงวินาทีสุดท้ายคืนนั้นฝนตกหนัก เสียงฝนกระทบหลังคาดังเหมือนค้อนทุบหัวใจฉัน เขานั่งอยู่ตรงข้าม แสงไฟสีขาวสะท้อนดวงตาที่ไร้ความรู้สึกคำว่าหย่าหลุดจากปากเขาอีกครั้ง เป็นครั้งที่10มือฉันเย็นเฉียบ แม้แก้วชาร้อนจะวางอยู่ตรงหน้า กลิ่นฝนผสมกลิ่นโลหะในอากาศทำให้หายใจติดขัด ฉันพยายามยิ้ม แต่ริมฝีปากสั่น เสียงนาฬิกาบนผนังเดินช้าลง ทุกวินาทีเหมือนกรีดผ่านผิวหนัง เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ เหมือนพูดถึงเรื่องอากาศ หัวใจฉันเต้นแรง จนได้ยินชัดในหูตัวเอง ฉันลุกขึ้น ขาไร้เรี่ยวแรง ประตูปิดลงด้านหลัง เสียงดังหนักแน่น เหมือนปิดชีวิตบทหนึ่ง2 ปีผ่านไป เมืองเดิม ถนนเดิม ร้านกาแฟตึกยังอยู่ กลิ่นกาแฟขมลอยคลุ้ง ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าคุ้นเคย แม้ยังไม่หันไปมอง เสียงนั้นหยุดใกล้เกินไป ใกล้จนแผ่นหลังฉันตึงแข็ง เขาเรียกชื่อฉัน เสียงต่ำและสั่น อากาศรอบตัวเย็นวูบ เหมือนฝนในคืนนั้นย้อนกลับมา ฉันหันไป สบตาเขา ดวงตาคู่นั้น เต็มไปด้วยสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน เขาพูดคำว่าขอโทษ ชัดเจน หนักแน่น มือเขายื่นมา ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อย เสียงในร้านเงียบหาย เหลือเพียงเสียงหัวใจฉัน เขาบอกว่าอยากเริ่มใหม่ บอกว่าคิดถึงทุกวัน ฉันมองมือที่ยื่นมา รู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังทรุด ความทรงจำเก่าไหลย้อน เหมือนน้ำเย็นจัดราดทั้งร่าง ลมหายใจฉันติดขัด อกแน่นจนเจ็บ ก่อนที่ฉันจะตอบ โทรศัพท์ในกระเป๋าเขาสั่นขึ้น หน้าจอสว่าง ชื่อหนึ่งปรากฏชัด สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที มือที่ยื่นมาชะงักกลางอากาศ หัวใจฉันจมดิ่ง ลึกกว่าคืนนั้นหลายเท่าชื่อบนหน้าจอยังสว่าง สว่างเกินกว่าจะมองข้าม เขารีบกดปิด เร็วเกินไป เหมือนกลัวฉันจะอ่านทัน บรรยากาศรอบตัวแน่นอึดอัด กลิ่นกาแฟขมขึ้นทันที ฉันไม่ถาม แต่ความเงียบถามแทนฉันทุกอย่าง เขากลืนน้ำลาย ลูกกระเดือกขยับช้า มือเขาค่อยๆลดลง เหมือนยอมรับความจริงบางอย่าง เสียงในร้านกลับมา แต่ฉันไม่ได้ยิน หูอื้อ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ภาพในอดีตทับซ้อน คืนฝนตก คำว่าหย่า10 ครั้ง ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองยืนอยู่กลางห้อง แต่ไม่มีพื้นให้เหยียบ เขาเรียกชื่อฉันอีกครั้ง เสียงแผ่วลง ฉันมองหน้าเขา พยายามหาเงาของคนที่ฉันเคยรัก แต่เจอเพียงความลังเล และความกลัว เขาบอกว่าเรื่องนั้นไม่สำคัญ บอกว่าฉันต่างหากที่สำคัญ คำพูดลอยอยู่กลางอากาศ ไม่แตะหัวใจฉัน มือฉันกำแน่น เล็บจิกฝ่ามือจนเจ็บ ความเจ็บนั้นชัดเจน มากกว่าคำสัญญาใดๆ ฉันถามเขา เสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน เขานิ่ง นานเกินไป นานพอให้หัวใจฉันแตกเป็นเสียง แสงแดดจากกระจกส่องเข้ามา แสบตา น้ำตาเอ่อ แต่ไม่ไหล ฉันไม่อยากร้องไห้ต่อหน้าเขาอีก เขาเริ่มพูด คำอธิบายยาว ว่ากวน ฉันฟัง แต่เหมือนฟังผ่านน้ำลึก ทุกคำจม ก่อนถึงฉัน ความอึดอัดแผ่ซ่าน เหมือนมีมือมาบีบหน้าอก ฉันลุกขึ้นช้าๆ เก้าอี้ขูดกับพื้นดังเกินไป ลูกค้าหลายคนหันมามอง แต่ฉันไม่สนใจ เขารีบลุกตาม เรียกชื่อฉันเสียงดังขึ้น เสียงนั้นแทงหลังฉัน เหมือนคมมีด ฉันหยุด ไม่หันกลับ หัวใจสั่น ขาไร้แรง ฉันรู้สึกได้ถึงการยืนของเขาด้านหลัง ไกลมาก ลมหายใจเขาอุ่น แต่ทำให้ฉันหนาว เขาพูดว่าเขาเสียใจ พูดว่ากลัวเสียฉันไปอีก คำว่าอีก ทำให้หัวใจฉันกระตุก ฉันคิดถึงคืนที่เดินออกมา คิดถึงความว่างเปล่าที่ตามมา2 ปีที่ฉันค่อยๆซ่อมตัวเอง อย่างช้า อย่างเจ็บ ฉันหันกลับไป ช้า มาก ดวงตาเขาแดง น้ำตาคลอ ภาพนั้นทำให้ใจฉันสั่น แต่ไม่อ่อนลง ฉันรับรู้ได้ ว่าความเจ็บครั้งนี้ ลึกกว่าเดิม และยังไม่มีทางถอยกลับฉันยืนมองเขา หัวใจเต้นหนัก เหมือนจะหลุดออกมานอกกรอบ เสียงในร้านเบาลงอีกครั้ง หรืออาจเป็นเพราะฉันไม่อยากได้ยินอะไรทั้งนั้น เขายื่นมือมา ไม่แตะต้อง แค่ค้างอยู่กลางอากาศ ระยะห่างเพียงนิดเดียว แต่เหมือนมีผนังกระจกหนากั้นอยู่ ฉันเห็นเส้นเลือดบนมือเขา เห็นการสั่นที่พยายามซ่อน ความรู้สึกเก่าเคลื่อนไหว ช้า อันตราย ฉันสูดลมหายใจลึก กลิ่นกาแฟ กลิ่นฝนจากถนน กลิ่นความทรงจำ ทุกอย่างปะปน จนแยกไม่ออก เขาพูดชื่อฉันอีกครั้ง เสียงแตก เหมือนคนที่ใกล้ร้องไห้ ฉันอยากเชื่อ แต่ร่างกายปฏิเสธ หัวใจฉันจำได้ จำทุกคำ ทุกคืนที่ร้องไห้เงียบๆ ฉันจำคืนที่นั่งกอดตัวเอง ฟังเสียงฝน แล้วถามว่าฉันผิดอะไร คำถามนั้น ไม่เคยมีคำตอบ เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว ดวงตาเขามองตรง จริงจัง แต่ภาพในหัวฉัน คือเขาคนเดิม ที่พูดคำว่าอย่าอย่างง่ายดาย ฉันรู้สึกเหมือนยืนอยู่ริมหน้าผา ข้างหนึ่งคือความหวัง อีกข้างคือความเจ็บปวด ขาฉันสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ดีว่าการก้าวพลาดจะทำให้ฉันแตกสลาย เขาขยับเข้ามาอีกนิด ใกล้จนฉันได้ยินลมหายใจ หัวใจฉันเต้นแรง รุนแรง จนเจ็บ ฉันยกมือขึ้น หยุดเขา มือฉันสั่น แต่สายตานิ่ง ฉันบอกให้เขาหยุด เสียงฉันเบา แต่ชัด คำพูดนั้นเหมือนทำให้เขาชะงัก ดวงตาเขาไหววูบ ฉันรู้สึกถึงน้ำหนักในอก หนักจนแทบยืนไม่ไหว ฉันอยากถาม ว่าฉันคืออะไรในชีวิตเขา เป็นคนที่รัก หรือแค่ที่พักชั่วคราว คำถามนั้นวนอยู่ในหัว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาอ้าปาก เหมือนจะตอบ แต่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง สั้น คม หัวใจฉันเหมือนถูกกระชาก แรง ไม่ทันตั้งตัว เขามองหน้าจอ ลังเล ความลังเลนั้น คือคำตอบที่ฉันไม่อยากได้ยิน มือฉันเย็นชา ทั้งที่อากาศรอบตัวอุ่น ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว ช้า หนัก พื้นใต้เท้ารู้สึกไม่มั่นคง เหมือนโลกกำลังเอียง เขาเรียกฉัน เสียงสั่น แทบขาด ฉันมองเขา มองคนที่เคยเป็นทั้งโลกของฉัน ตอนนี้เหลือเพียงเงา และความเจ็บที่ยังไม่หาย ลมหายใจฉันสั้นลง น้ำตาเริ่มพรา แต่ฉันยังยืนอยู่ ยังไม่หนี เพราะหัวใจฉันกำลังต่อสู้ อย่างเงียบงัน ฉันยืนนิ่ง เหมือนเวลาหยุดไหล เสียงช้อนกระทบแก้วดังแว่ว ไกลออกไป เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่ง หัวใจฉันเต้นช้า หนัก ทุกจังหวะเหมือนก้อนหินตกลงน้ำลึก เขายังถือโทรศัพท์ หน้าจอสว่างริบหรี่ แสงนั้นสะท้อนในตาฉัน แสบ เหมือนเศษแก้ว ฉันคิดถึงคืนที่เขาหันหลังให้ คิดถึงกระเป๋าใบเก่า เสื้อผ้าไม่กี่ชุด และหัวใจที่แตกเป็นผง ฉันคิดถึงห้องเช่าเล็กๆ กลิ่นอับ ผนังบาง เสียงฝนที่ลอดเข้ามา เหมือนคนกระซิบซ้ำๆว่าฉันไม่เหลือใคร ฉันสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ จากเศษซากเหล่านั้น ทีละวัน ทีละแผล และตอนนี้ เขายืนอยู่ตรงหน้า พร้อมรอยแตกแบบเดิม เขาพูดว่าเขาสับสน พูดว่าชีวิตเขาพัง คำว่าพังทำให้ฉันเกือบหัวเราะ แต่ในลำคอมีเพียงความขม ฉันถามเขาในใจ แล้วชีวิตฉันล่ะ ตอนที่เขาพูดคำว่าอย่าเป็นครั้งที่10เขาเคยคิดไหมว่าฉันพังแค่ไหน ฉันกลืนน้ำลาย รู้สึกเหมือนกลืนเศษเหล็ก เขาก้าวเข้ามาอีก ช้า ระวัง เหมือนกลัวฉันแตก แต่มันสายไปนานแล้ว ฉันเห็นมือเขาเกร็ง เห็นไหล่ที่สั่นเล็กน้อย เขาไม่ใช่คนเดิม หรืออาจเป็นคนเดิม ที่ฉันเพิ่งมองเห็นชัด ฉันอยากพูด อยากตะโกน อยากถามทุกอย่าง แต่เสียงติดอยู่ในอก แน่น หนัก เหมือนถูกกดด้วยก้อนหินเปียกฝน ฉันรู้สึกถึงน้ำตาไหลลงแก้ม อุ่น เงียบ เขามองเห็น ดวงตาเขาไหว เขายื่นมือมาอีกครั้ง ช้ากว่าเดิม ปลายนิ้วเกือบแตะแขนฉัน ความทรงจำแล่นผ่าน มือคู่นี้ เคยจับฉันแน่น ในวันที่ฉันเชื่อว่าโลกปลอดภัย ตอนนี้ มือคู่นี้ทำให้ฉันหนาว ฉันหลับตา1 วินาที ภาพเขาพูดคำว่าหย่า ซ้ำ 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 ดังก้องเหมือนฟ้าร้องในหัว ฉันลืมตา โลกตรงหน้าสั่นเล็กน้อย ไม่รู้ว่าเป็นฉัน หรือเป็นโลก เขาเรียกชื่อฉันอีก เสียงแตก แทบไม่เป็นคำ ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ จนรูปทรงเปลี่ยน ความรัก ความโกรธ ความกลัว ปนกันจนเจ็บ ฉันอยากเชื่อว่าเขาเสียใจจริง อยากเชื่อว่าครั้งนี้ต่างไป แต่ร่างกายฉันจำได้ ความเจ็บไม่ลืม ฉันก้าวถอยอีกครั้ง ส้นเท้าชนขอบพรม เกือบเสียหลัก เขารีบคว้าอากาศ เหมือนจะคว้าฉัน แต่คว้าได้เพียงความว่าง ฉันเห็นแววตาเขาแตกสลาย และในวินาทีนั้น ฉันก็รู้ ถ้าฉันก้าวเข้าไปอีกนิด ชีวิตที่ฉันซ่อมมา2 ปี อาจแตกละเอียด ยิ่งกว่าครั้งก่อน หัวใจฉันสั่น แรง เหมือนจะเตือนตัวเอง ว่าอย่าลืม อย่าหลง แต่ความเจ็บเก่า ยังยืนอยู่ระหว่างเรา สูง หนา และเย็นเหมือนกำแพงน้ำแข็ง กำแพงนั้นทำให้ฉันหายใจไม่ออก แม้จะยืนอยู่กลางร้านที่อากาศถ่ายเท ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลง เล็กจนคำพูดของเขาครอบงำทุกอย่าง เขาก้มหน้า ไหล่ตก เหมือนคนยอมแพ้ ภาพนั้นเคยทำให้ฉันอ่อนลง ในอดีต หลายครั้ง แต่ตอนนี้ มันทำให้ฉันระวัง หัวใจฉันเต้นถี่ เหมือนกำลังวิ่งหนีบางอย่าง เขาบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีฉัน เสียงสั่น แผ่ว คำพูดนั้นหนัก หนักเกินกว่าจะรับไว้ ฉันเคยเป็นคนเดียวที่พยายาม พยายามประคอง พยายามไม่ให้ทุกอย่างพัง จนลืมดูแลตัวเอง ฉันจำได้ คืนที่นั่งเฝ้าเขาเงียบๆ ในขณะที่เขาเมินเฉย ฉันจำได้ ความรู้สึกไร้ค่า ที่ค่อยๆกัดกินฉัน2 ปีที่ผ่านไป ฉันเรียนรู้ที่จะยืนคนเดียว เรียนรู้ว่าความเงียบ ดีกว่าคำพูดที่ทำร้าย เขาเงยหน้าขึ้น สบตาฉันอีกครั้ง แววตานั้นเต็มไปด้วยความหวัง ความหวังที่ทำให้ฉันกลัว เพราะฉันรู้ดี ความหวังนั้น อาจแลกด้วยความเจ็บ ฉันรู้สึกเหมือนมีมือมาดึงหัวใจ ดึงไปคนละทาง ด้านหนึ่ง อยากโผล่เข้าไปกอด เหมือนวันเก่า อีกด้าน อยากหายไป ไม่เหลือร่องรอย เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง กระทบกระจกดังเบาๆ เสียงนั้นเหมือนเตือนฉัน ถึงคืนที่ทุกอย่างพัง ฉันสูดลมหายใจ ลึก ยาว อกยังแน่น แต่ฉันพยายามยืนตรง เขาขยับเข้ามาอีกก้าว ระยะห่างแทบไม่เหลือ ฉันได้กลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคย กลิ่นที่เคยทำให้ฉันอุ่นใจ ตอนนี้ มันทำให้ฉันสั่น เขาพูดว่าครั้งนี้เขาจะไม่พูดคำนั้นอีก ไม่พูดคำที่ทำให้ฉันแตก คำสัญญาลอยอยู่กลางอากาศ สั่นไหว ฉันมองปากเขา คิดถึงคำเดิม10 ครั้ง แต่ละครั้ง เหมือนมีดเล่มเล็ก รวมกัน กลายเป็นบาดแผลใหญ่ หัวใจฉันปวดหนึบ เหมือนถูกบีบจากข้างใน ฉันรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยลึก ถึงกระดูก เขายกมือขึ้น เหมือนอยากจับแก้มฉัน ฉันเห็นมือเขาหยุดค้าง เหมือนรู้ว่าฉันไม่พร้อม ความเงียบระหว่างเรา หนัก อึดอัด ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ชัด ดัง มันไม่ได้ร้องขอความรัก มันร้องขอความปลอดภัย ฉันยืนนิ่ง ระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ระหว่างความเคยชิน กับความกลัว เขายังรอ ดวงตาจับจ้อง และฉันรู้ วินาทีต่อจากนี้ จะเปลี่ยนทุกอย่าง แม้ฉันยังไม่รู้ ว่าฉันจะก้าวไปทางไหน ความเงียบยืดออก ยาว เหมือนลมหายใจที่กลั้นไว้ ฉันมองพื้น ลายกระเบื้องพรา เหมือนสายตาฉันกำลังสั่น เขายืนรอ ไม่ขยับ เหมือนกลัวทำพลาดอีกครั้ง ฉันได้ยินเสียงฝนแรงขึ้น เม็ดฝนกระแทกกระจก ที่ไม่หยุด เสียงนั้นกดทับหัวใจ ให้เต้นตามจังหวะฝน ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นในมือ แรงสั่นที่ไม่ยอมหาย ภาพในหัวฉันซ้อนกัน วันแรกที่รัก วันสุดท้ายที่จาก รอยยิ้ม น้ำตา คำพูดที่ไม่เคยถูกเก็บคืน ฉันอยากเชื่อว่าเวลารักษาทุกอย่าง แต่รอยแผลในอกฉันยังสด เขาขยับเท้า เสียงรองเท้าเบียดพื้นเบาๆ เสียงเล็กน้อยนั้นทำให้ฉันสะดุ้ง ร่างกายฉันตึง เหมือนพร้อมหนี เขาพูดว่าขอโอกาส เพียงครั้งเดียว คำว่าครั้งเดียวสะกิดแผลเก่า ฉันเคยให้โอกาส มากกว่านั้น มากจนไม่เหลือ ฉันรู้สึกถึงความร้อนในตา น้ำตาใกล้ไหล ฉันกระพริบตา พยายามกลืนมันกลับ ฉันไม่อยากให้เขาเห็น ความอ่อนแอที่เขาเคยทำแตก กลิ่นฝนแรงขึ้น อากาศเย็น แต่หลังฉันร้อนเผา เขายกมือขึ้นอีกครั้ง ช้า ระมัดระวัง ปลายนิ้วเขาใกล้ ใกล้เกินไป หัวใจฉันเต้นแรง เหมือนจะกระแทกออกมา ฉันถอย ครึ่งก้าว การเคลื่อนไหวนั้นเล็ก แต่ความหมายหนัก ดวงตาเขาหม่นลง เหมือนแสงดับ ฉันรู้สึกเจ็บ เจ็บที่ทำให้เขาเจ็บ แต่ความเจ็บนั้น ไม่เท่าความกลัวที่จะเจ็บอีก ฉันพยายามพูด เสียงไม่ออก ลำคอแห้ง เหมือนมีสาย เขารอ สายตาไม่ละ ความคาดหวังนั้น กดทับไหล่ฉัน ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึง ระหว่างความสงสาร กับการปกป้องตัวเอง ฝนยังตก ไม่สนใจใคร เหมือนหัวใจฉัน ที่ยังไม่ตัดสิน ฉันยืนอยู่ตรงนั้น นิ่ง อ่อนล้า ระหว่างมือที่ยื่นมา กับกำแพงในอก และความเงียบ ยังคงถามฉัน ซ้ำ ไม่ยอมหยุดคำถามนั้นดังก้อง หนักขึ้น เหมือนฝนที่ไม่ยอมหยุด ฉันสูดลมหายใจ ช้า ลึก อากาศเข้าไปไม่สุดปอด เหมือนมีอะไรอุดอยู่ ฉันเงยหน้าขึ้น สบตาเขาอีกครั้ง แววตานั้นเต็มไปด้วยความกลัว ไม่ใช่กลัวเสียฉัน แต่กลัวความจริง ฉันเห็นตัวเองสะท้อนอยู่ในดวงตาเขา เล็ก อ่อนแรง ภาพนั้นทำให้ฉันใจหาย ฉันถามเขา เสียงเบา สั่น ถามว่าโทรศัพท์เมื่อครู่คือใคร คำถามลอยอยู่ นิ่ง หนัก เขาอ้าปาก แล้วหยุด เสี้ยววินาทีนั้น ยาวนาน ยาวพอให้หัวใจฉันแตกซ้ำ เขาหลบตา เพียงเล็กน้อย เพียงพอ เพียงพอให้ฉันเข้าใจ ความเงียบของเขา ดังยิ่งกว่าคำตอบ ฉันรู้สึกเหมือนพื้นทรุด ขาอ่อน จนต้องกำโต๊ะ ปลายนิ้วเย็น ไร้ความรู้สึก เสียงในร้านกลับมาอีกครั้ง หัวเราะ พูดคุย โลกยังหมุน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่โลกของฉันกำลังพัง เขาพูดชื่อฉัน อีกครั้ง เสียงนั้นแตก เหมือนแก้วร้าว ฉันยิ้มออกมา ยิ้มที่ขม และเจ็บ เขามองอย่างสับสน เหมือนไม่เข้าใจ ฉันรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยเกินกว่าจะโกรธ เหนื่อยเกินกว่าจะร้องไห้ ฉันปล่อยมือจากโต๊ะ ยืนตรง หัวใจยังสั่น แต่หลังตรงขึ้น ฉันเห็นภาพตัวเองในกระจก ผู้หญิงที่ผ่านคืนฝนมาแล้ว ผู้หญิงที่เคยพัง และลุกขึ้น เขาขยับเข้ามา พยายามพูดบางอย่าง ฉันยกมือขึ้น หยุด การเคลื่อนไหวนั้น นิ่ง เด็ดขาด ดวงตาเขาเบิกกว้าง เหมือนเพิ่งรู้ รู้ว่าฉันไม่ใช่คนเดิม ฉันรู้สึกถึงน้ำหนักในอก ยังอยู่ ยังหนัก แต่ไม่กดฉันลงพื้นอีก ฝนยังตก เสียงดังไม่หยุด เหมือนจะทดสอบฉัน ฉันยืนอยู่ตรงนั้น กลางเสียงฝน กลางความทรงจำ หัวใจเต้นแรง แต่มั่นคงขึ้น และบางอย่างในอกฉันกำลังเปลี่ยนรูป ช้า เงียบ เหมือนรอยร้าว ที่กำลังเลือก ว่าจะขยาย หรือจะหยุดฉันมองเขาเป็นครั้งสุดท้าย มองให้นานพอ เหมือนบอกลาในใจ ฝนเริ่มซาลง หยดน้ำไหลช้าลงบนกระจก อากาศเย็นลง แต่หน้าอกฉันโล่งขึ้นเล็กน้อย ฉันบอกเขาว่าฉันไม่โกรธ ไม่โทษ ไม่เกลียด คำพูดนั้นออกมาง่าย เพราะฉันเหนื่อยเกินกว่าจะเก็บความเจ็บไว้ เขานิ่ง ดวงตาแดง ริมฝีปากสั่น ฉันเห็นความเสียใจในนั้น แต่ไม่เห็นที่ของฉันอีกแล้ว ฉันบอกเขาว่าความรักไม่ควรทำให้ใครต้องกลัว ไม่ควรทำให้ใครต้องรอ และไม่ควรต้องพิสูจน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงฉันนิ่ง มั่นคง เหมือนฉันเพิ่งได้ยินตัวเองเป็นครั้งแรก เขาก้มหน้า ไหล่ตก เหมือนยอมรับบางอย่างที่สายเกินไป ฉันหยิบกระเป๋า มือยังสั่น แต่ไม่ลังเล ก้าวแรกหนัก แต่ก้าวต่อไปเบาลง ประตูร้านเปิด เสียงกระดิ่งดังใส กลิ่นฝนสดใหม่ลอยเข้ามา ลมหายใจฉันยาวขึ้น ฉันก้าวออกไป ไม่หันกลับ ฝนหยุดแล้ว ถนนปิดสะท้อนแสงไฟ ฉันเห็นเงาตัวเองบนพื้น ยืนตรง ชัดเจน หัวใจยังมีรอยร้าว แต่ไม่แตก ฉันเดินต่อไป ช้า มั่นคง ทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง พร้อมความเงียบที่ไม่เจ็บอีกต่อไป และในครั้งนี้ ฉันเลือกอยู่กับตัวเอง